สวัสดีค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราต้องการจะเข้ามาเป็นสมาชิก Crowd1 เราต้องทำอย่างไรบ้าง หรือมีหนทางแบบไหนที่จะทำให้เราได้เข้ามาเป็นสมาชิก Crowd1 เดี๋ยวเรามาลองฟังกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่สไลด์แรก How to engage มันก็จะมี 3 แถวนะคะ แถวแรกก็ who how แล้วก็ why และก็แถวด้านแนวนอน มันจะมีอะไรบ้าง customer member และ entrepreneur เดี๋ยวเปิ้ลจะมาขยายความในหัวข้อต่างๆ ให้ดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรอะเริ่มต้นถ้าเราต้องการเข้ามามีส่วนร่วมหรือเป็นสมาชิก Crowd1 ในฐานะ customer customer คืออะไรมาดูช่องกลางเลยค่ะ คือ how how คือทำอย่างไรถึงเราจะเป็น customer ก็คือเราใช้สินค้าก็คือ use นั่นเอง เข้ามาเป็นลูกค้าและใช้สินค้าในบริการที่มีอยู่ใน Crowd1 คุณก็ได้ฐานะเป็นลูกค้าไปโดยปริยายเลยค่ะ และคราวนี้สิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับคืออะไร นั่นก็คือ discount ก็คือส่วนลดในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เข้ามาเป็นพันธมิตร คุณจะได้รับส่วนลดทุกการที่คุณเข้าไปใช้บริการนั่นเอง ต่อมาคือ member member การที่เราจะเป็น member นั้นจะต้องทำอย่างไร นั่นก็คือ recommend recommend คืออะไร recommend ก็คือการแนะนำบอกต่อนั่นเอง ถ้าคุณอยากจะเป็น Member Crowd1 แต่คุณยังไม่ได้สมัครแพ็กเกจนะคะ คุณสามารถเข้ามาอยู่ในฐานะ Member ได้เลย คือการที่คุณแนะนำบอกต่อให้เพื่อนให้คนอื่นๆ เข้ามาใช้บริการต่างๆ ที่มาร่วมเป็นพันธมิตรกับ Crowd1 คุณก็จะได้รับสิทธิพิเศษอะไรบ้างดูช่องหลังเลยค่ะ มีอะไรมี Discount มี Sale Bonus มี Active Use Pool และอะไรอีก Loyalty Program และ Fear of Loss คุณดูข้อนี้ไว้เลยนะคะ ในฐานะ Fear of Loss ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมหรือเป็นสมาชิกของ Crowd1 แต่คุณไม่มีทุนนะคะ คุณสามารถทำข้อนี้นั่นก็คือ Fear of Loss ได้เลย คือการที่คุณแนะนำบอกต่อกับเพื่อนกับคนที่คุณรัก 4 คน และ 4 คนมาสมัครแพ็กเกจใน Crowd1 ภายใน 14 วัน คุณจะได้รับโบนัส Fear of Loss ไปทันทีค่ะ คุณจะได้ gift code และคุณนำ gift code นั่นแหละ มา up ตัวเองเข้ามาเป็นสมาชิก Crowd1 โดยมีแพ็กเกจทันทีคุณยังไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีความสามารถ คุณไม่อยากจ่ายเงินหรือคุณไม่มีสตางค์ที่จะซื้อแพ็กเกจ คุณสามารถใช้ข้อนี้ค่ะ ในฐานะที่คุณเป็น member แนะนำคน 4 คนให้สมัครแพ็กเกจภายใน 14 วัน คุณจะได้รับโบนัส Fear of Loss และคุณจะได้ gift code ไปอัปเกรดตัวเองมาเป็นแพ็กเกจที่มีติดตัวคุณทันทีค่ะ และคราวนี้ในตำแหน่งที่ 3 นั่นก็คือ Entrepreneur Entrepreneur คืออะไร ก็คือการที่เราสมัครแพ็กเกจเข้ามาเป็นผู้ประกอบการ หรือเป็นนักธุรกิจการตลาดให้กับ Crowd1 หน้าที่ของการที่เราจะเป็น Entrepreneur นั่นก็คือ build a team นั่นก็คือการสร้างทีมสร้างคนแนะนำบอกต่อ ขยาย user ให้กับ Crowd1 และคุณดูสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้รับ คือช่องหลังสุดมีกี่ข้อ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทางที่คุณจะได้รายได้เข้ามาในฐานะคุณเป็น Entrepreneur มีอะไรบ้าง Discount ส่วนลด Sale Bonus Active User Pool Royalty Program Fear of Loss Crowd Bonus Matching Bonus และ Residual Bonus ใน 3 ข้อหลังไม่ว่าจะเป็น Crowd Bonus Matching Bonus และ Residual Bonus อันนี้เดี๋ยวเปิ้ลค่อยขยายความในคลิปต่อไป เพราะ 3 ข้อหลังตรงนี้ มันจะเป็นรายได้เกี่ยวข้องกับการที่คุณเป็นนักธุรกิจ เป็นนักการตลาดให้กับ Crowd1 และขยายทีม ซึ่งมันจะมีแหล่งรายได้ คุณดูคร่าวๆ คือ 8 ทางที่คุณจะได้ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆก่อนว่า ถ้าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใน Crowd1 มีรูปแบบแบบไหนบ้าง ก็มี 3 ข้อนั่นเองนะคะ Customer Member และ Entrepreneur และเดี๋ยวเปิ้ลจะขยายความในสิทธิประโยชน์ด้านหลังของเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Sale Bonus Active User และก็ Royalty Program ว่าคร่าวๆมันเป็นรูปแบบอะไรนะคะ เปิ้ลขอขยายความในหัวข้อ Fear of Loss ก่อนนะคะ เรามาดูหัวข้อใน Fear of Loss กัน และมีการแนะนำบอกต่อเพื่อนๆของคุณ 4 คนสมัครแพ็กเกจภายใน 14 วัน คุณจะได้รับโบนัสข้อนี้ไปเลย และเรามาดูกันถ้าสมมุติเพื่อนเรา 4 คน สมัครแพ็กเกจ White ทั้งหมดคือ 4 White คุณจะได้รับ Gift Code ในแพ็กเกจ White ไป up ตัวเองทันที และถ้าแนะนำเพื่อน 4 คนเป็นแพ็กเกจ Black ทั้งหมด คุณก็จะได้รับ Gift Code ในแพ็กเกจ Black ทันที และถ้าเป็น Gold ล่ะคะ 4 Gold คุณก็ได้รับ Gift Code ในแพ็กเกจ Gold ทันที ไทเทเนียมเช่นเดียวกันค่ะ 4 ไทเทเนียม คุณก็จะได้รับ แพ็กเกจไทเทเนียมเอาไป up ตัวเองทันที แต่ถ้าเพื่อนเรา 4 คนสมัครแพ็กเกจไม่เหมือนกันล่ะ ยกตัวอย่างเช่น 1 Gold 2 Black 1 White แบบนี้ ทางระบบ Crowd1 จะให้ Gift Code ในแพ็กเกจที่เล็กที่สุด นั่นก็คือคุณจะได้รับ Gift Code ในแพ็กเกจ White ไป up ตัวเองนะคะ และถ้าเป็น2 Gold 2 Black ล่ะ คุณก็จะได้รับ Gift Code ไป up ตัวเองในแพ็กเกจ Black นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ข้อนี้สำคัญมาก สิทธิพิเศษข้อนี้สำหรับคนที่อยู่ในฐานะ member มันเป็นช่องทางที่ดีมากๆ ที่คุณบอกว่าคุณไม่มีตังค์แต่คุณอยากมาทำธุรกิจใน Crowd1 นี่แหละค่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณเก่ง คุณเจ๋ง คุณทำข้อนี้เลยค่ะ แนะนำบอกต่อเพื่อน 4 คน ภายใน 14 วัน คุณก็จะได้รับ Gift Code เพื่อไป up ตัวเองเป็นแพ็กเกจทันทีค่ะ ต่อมาสิทธิพิเศษของคนที่เข้ามาเป็น Member และ Entrepreneur ในส่วนของ Sales Bonus คืออะไร Sales Bonus ดูตามสไลด์เลยนะคะ Sales Bonus ก็คือการที่เราแนะนำบอกต่อ ให้เพื่อนให้คนที่เรารู้จักเข้าไปใช้บริการในแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เข้ามาจอยกับ Crowd1 ไม่ว่าจะเป็น Mixter Mido MyGripHub Afigo Lottery ต่างๆ เหล่านี้ค่ะ แพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านี้ที่มาจ้ำกับ Crowd1 ถ้าเพื่อนคุณเข้าไปใช้บริการใน Mixter คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นทุกการจ่ายของคนที่เราแนะนำและเขาเข้าไปใช้บริการต่างๆ ที่เข้ามา plug in กับ Crowd1 เนี่ยแหละค่ะ เราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นกลับมาใน User ของเราด้วย พอจะเข้าใจนะคะในส่วนของ Sales Bonus เรามาดูอันต่อไปเลยค่ะ ในส่วนของ Activity Point คืออะไรและมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Activity Point เช่นเดียวกันเลยค่ะ คือเราแนะนำเพื่อน ไม่ว่าจะสมัครแพ็กเกจหรือแค่เข้ามาเป็น Customer หรือ Member ทุกคนที่เข้าไปใช้บริการไม่ว่าจะเป็น Mixter Mido Life Train Link Me So Me Planex IX เช่นนายกเข้าไปใช้ Mixter เปิดเข้าไปใช้บริการเล่นเกม เราในฐานะผู้แนะนำจะได้รับ 1 Activity Point เก็บสะสมไว้ทันที และถ้านายขอล่ะ นายขอเข้าไปใช้ Live Trend การที่นายขอเข้าไปใช้ Live Trend เราก็จะได้รับ 1 Activity Point เก็บสะสมไว้ทันที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Activity Point มีความสำคัญอย่างไร ทุกการที่เราแนะนำเพื่อนเข้าไปใช้บริการในส่วนต่างๆ แพลตฟอร์มที่เข้ามาเป็นพันธมิตรอะค่ะ ถ้าเราเก็บสะสม Activity Point นี้ มันจะมีส่วนสำคัญถ้าเราเป็น Entrepreneur คือเป็นผู้ประกอบการและเป็นนักธุรกิจการตลาดให้กับ Crowd1 เราจะมีผลได้รับ Matching Bonus นั่นเอง เพราะใน Matching Bonus มันจะมีเงื่อนไขว่าเรามีผู้แนะนำตรงเท่าไหร่ และเราต้องมี Activity Point สะสมของเรา ถึงเราจะผ่านเกณฑ์เงื่อนไขในการรับโบนัส Matching Bonus นั่นเอง ข้อนี้เปิ้ลค่อยมาขยายอีกที ในส่วนของแผนรายได้เมื่อเราตัดสินใจเป็น Entrepreneur นะคะ อันนี้อธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันใน Royalty Program คืออะไรค่ะ Royalty Point ก็คือเราเก็บสะสมแต้มทุกครั้งที่เราล็อกอินเข้าพอร์ตตัวเองเนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่เราล็อกอินเข้าพอร์ตตัวเอง ระบบจะเก็บเป็นแต้มสะสมให้เราไว้เป็นส่วนลด เวลาเราจะไปใช้บริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Mixter Mido Live Train Link Me So Me Planex IX ให้นึกคร่าวๆคล้ายกับแต้มสะสมในบัตรเครดิตอะค่ะ ไม่ว่าคุณจะไปรูดบัตรเครดิตซื้อตั๋วเครื่องบินต่างๆ นานา มันก็จะมีแต้มสะสมให้คุณไว้ใช้เป็นส่วนลดในครั้งต่อไปใช่ไหมคะ นี่แหละค่ะ Royalty Program และ Royalty Point จะใช้เป็นส่วนลด แต่เราต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆ และถ้าเราล็อกอินเข้าพอร์ตตัวเองทุกๆวัน คุณก็จะได้รับการทวีคูณด้วยนะ ของแต้มอันนี้เราค่อยมาอธิบายรายละเอียดในคลิปต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันว่า Starter Package ของเรามีแบบไหนบ้างนะคะ เรามาดูที่สไลด์กันเลยค่ะ Starter Packs มีอยู่ 5 แถวนะคะ เรามาดูกันอันแรกเลยก็คือ Titanium Pro Titanium Pro ก็คือเป็นแพ็กเกจที่ได้รับความคุ้มค่าสูงที่สุด และตอนนี้มีโปรโมชั่นของคนที่ต้องการสมัครเป็น Titanium Pro อยู่ที่ 777 ยูโร แต่กว่าคลิปนี้จะ on ลองเช็คดูอีกทีว่ามันหมดโปรแล้วหรือยังนะคะ แต่แพ็กเกจนี้แหละค่ะที่คุ้มค่ากับทุกคนมากที่สุด ถ้าคุณต้องการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก Crowd1 และสร้างรายได้นะคะ มาดูกันเลยว่าความคุ้มค่าที่แพ็กเกจ Titanium Pro ได้รับมีอะไรบ้าง ก็มี Miggster นะคะ เล่น Miggster ฟรี 1 ปี มี Mido มี Life Trend และมีเงินที่อยู่ในระบบ Life Trend สำหรับคนที่สมัครแพ็กเกจนี้ ให้เป็นส่วนลดได้อยู่ตั้ง 500 ยูโร และมีลิงก์มีโซมี Planex IX และอันสุดท้าย Royalty Point คุณจะได้รับแต้ม 30,000 Royalty Point นั่นเอง มาดูต่อไปเลยค่ะ Titanium Titanium ก็ได้รับสิทธิพิเศษคือเล่น Miggster ฟรี 1 ปี Mido Life Trend มีเงินอยู่ในระบบเช่นเดียวกันไว้เป็นส่วนลดคือ 500 ยูโร Link Me So Me Planex IX และ Royalty Program นั่นก็คือ 15,000 Royalty Program และมาดูแพ็กเกจ Go ค่ะ Go มี Miggster 1 ปี Mido Life Trend มีเงินอยู่ในระบบให้เป็นส่วนลดแค่ 100 ยูโรเนาะ แล้วก็มี Link Me ให้เล่นฟรี และก็มี Planex IX Royalty Program คุณจะได้รับแต้มแค่ 7,500 นั่นเองนะคะ มาดูที่ Package Black Black คุณจะได้เล่น Miggster 1 ปี เล่น Mido มี Life Trend จะมีเงินอยู่ในระบบให้เป็นส่วนลดก็คือ 50 ยูโร และก็ Planex IX และก็แต้ม Royalty Program นั่นก็คือคุณจะได้รับ 6,000 Royalty Program นั่นเอง ต่อมาแพ็กเกจสุดท้ายคือ White ที่เราจ่ายเงินสมัครเพียง 109 ยูโร คุณจะได้รับ Miggster เล่นฟรี 1 ปี Mido Life Trend มีเงินอยู่ในระบบให้เป็นส่วนลด 25 ยูโรนะคะ และสุดท้ายก็คือ Royalty Program คุณจะได้รับแต้มอยู่ที่ 5,000 Royalty Point และส่วนพิเศษอีกข้อหนึ่งที่สำคัญที่เราสามารถสร้างรายได้ต่อยอดได้อีกนั่นก็คือ Planex IX ทุกแพ็กเกจยกเว้นแพ็กเกจ White นะคะ ตั้งแต่ Titanium Pro Titanium Gold Black คุณจะได้รับฟรี 1 Hexagon สำหรับมีพื้นที่บนโลกเสมือนจริง ที่ต่อไปเวลาเราสร้างอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมา มันสามารถขายได้จริง แลกกันเป็นเงินได้จริงๆ นี่แหละคือความคุ้มค่าอีกหนึ่ง ทางที่เราสามารถสร้างรายได้บน Planex IX และความคุ้มค่าของ Planex IX นี้ก่อนที่เขาจะเปิดตัวออกสู่สาธารณชนนะคะ เขาจะให้สมาชิกกดเข้าไปเคลมรับ Hexagon ได้ฟรี แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่เราเป็นแพ็กเกจอะไร ได้น้อยได้มากก็แตกต่างกันนั่นเอง ส่วนรายละเอียดลึกๆของการเคลม Hexagon มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เราค่อยขยายความในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะได้คลิปนี้ไม่ยาวจนเกินไป และคราวนี้คุณได้รู้แล้วนะคะว่าการที่เราจะเข้ามาเป็นสมาชิก Crowd1 มันก็มีหลายทางให้เราเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเริ่มเป็น Customer ก่อน มาลองใช้สินค้าบริการก่อน และพอคุณชื่นชอบคุณสามารถไหนลองเป็น Member ซิบอกต่อเพื่อนส่งต่อแนะนำคนต่อไป แต่พอคุณเห็นว่าเรามีลู่ทางในการสร้างรายได้และรับรายได้หลายช่องทางเมื่อคุณตัดสินใจเป็น Entrepreneur เป็นนักธุรกิจเป็นนักการตลาดของ Crowd1 อันนี้แหละค่ะ ข้อนี้แหละที่คุณจะรับรายได้หลายช่องทางจริงๆ แต่เปิ้ลค่อยขยายความในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายคนที่กำลังศึกษา Crowd1 หรือกำลังคิดว่า เอ๊ะ ฉันจะเข้ามาแบบไหนดี ตรงนี้ล่ะค่ะ จะเป็นข้อมูลให้กับคนหลายๆคนได้ตัดสินใจได้มากยิ่งขึ้น และเราค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ